วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแบบนี้นะมีเรื่องราวนะมาฝากในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็ไม่ยากเลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของกรมวิทยาศาสตร์บริการครับนำไทยสู่อันดับ 5 ของโลกนะฮะด้านการรับรองความสามารถผู้จัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการสร้างความเชื่อมั่นระบบประกันคุณภาพเรื่องราวนี้นะครับ นะมีความน่าสนใจนะอย่างไรนะเดี๋ยวมาฟังกันนะในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของนะลำปางครับคุณผู้ฟังที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะ พัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนบุคลากรทางการศึกษาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่2นะครับเพื่อต่อยอดการศึกษาและความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะเรื่องราวของ นะ AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับเทคโนโลยีดิจิทัลเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่นะครับใกล้ตัวกับคุณผู้ฟังมากเลยนะเรื่องราวนี้นะครับเขามีวิธีการนะพัฒนาอย่างไรนะครับสำหรับอบจ.จังหวัดลำปางเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับนะเป็นที่ฮือฮากันอีกแล้วครับกับนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโมเลกุลน้ำนะบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยครั้งแรกครับอ้าวนะไปพบกันยังไงนะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกนะแต่ช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับและนี่คือช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากกรมวิทยาศาสตร์บริการครับนำไทยสู่อันดับ 5 ของโลกนะด้านการรับรองความสามารถผู้จัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการสร้างความเชื่อมั่นระบบประกันคุณภาพมาดู เรื่องราวรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะนางสาวสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะกล่าวว่าเป็นที่น่ายินดีครับสำหรับไทยเราครับที่กรมวิทยาศาสตร์บริการครับได้รับการรับรองเป็นหน่วยงานเดียวในนามของประเทศไทยนะที่ได้รับการยอมรับจากองค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการรับรองห้องปฏิบัติการในการรับรองความสามารถผู้จัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการตามมาตรฐาน ISO IEC 17043 นะครับ ISO IEC 17043 นะได้คุณภาพมาตรฐานเป็นอันดับ 5 ของโลกในปีนี้เลยนะปีนี้เลยนะย้ำเลยนะถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศด้วยการสร้างความเชื่อมั่นในการประกันคุณภาพของห้องปฏิบัติการของไทยและเพิ่มศักยภาพบริการทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศทำให้เกิดความเชื่อมั่นเป็นที่ยอมรับแก่หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่นำผลการวิเคราะห์ไปใช้นะฮะทางด้านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาตินะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการนะบอกว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยได้เข้าร่วมการประเมินเพื่อเป็นการประกันคุณภาพของห้องปฏิบัติการซึ่งเป็นการบ่งชี้คุณภาพและมาตรฐานของระบบและบุคลากรและได้ใช้ผลการประเมินเนี่ยนะในการเฝ้าระวังสมรรถนะของการตรวจวิเคราะห์แสดงถึงความสามารถอย่างต่อเนื่องของห้องปฏิบัติการทำให้ผลการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการมีความน่าเชื่อถือถูกต้องตามหลักวิชาการและเป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานสากลนะครับนะเกิดความเชื่อมั่นนะครับนะเกิดความเชื่อมั่นเป็นที่ยอมรับแก่ผู้ใช้บริการนะครับก็เห็นว่าเรื่องราวของนะห้องปฏิบัติการนะห้องแลบเนี่ยถือเป็นสิ่งที่นะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อนักวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่น้อยเลยนะครับนะใครคิดว่าห้องปฏิบัติการไม่สำคัญจริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าได้รับรองได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ยนะเวลาจะทดลองอะไรเนี่ยมันก็จะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะเรื่องราวของห้องแลบห้องปฏิบัติการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่นะละเลยไม่ได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับนะเรื่องราวของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะนำไทยสู่อันดับ 5 ของโลกนะครับด้านการรับรองความสามารถผู้จัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญของ ห้องปฏิบัติการนะสร้างความเชื่อมั่นในระบบประกันคุณภาพนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวของอบจ.จังหวัดลำปางนะพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนบุคลากรทางการศึกษาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่2นะครับเพื่อต่อยอดการศึกษาและความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คลิปเสียงและเดี๋ยวนี้มันมีคลิปที่นะครับบางรายการแล้วก็หลายรายการตอนนี้เป็นคลิปที่เป็น ภาพด้วยนะครับปรากฏหน้าตาผู้ดำเนินรายการด้วยนะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงคลิป นะคลิปภาพคลิปเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณผู้ฟังนะครับรับฟังรับชมแล้วมีข้อติชมรายการนะหรือจะมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับหลากหลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ก็ดีนะพิมพ์ว่า RMUTP Live นะแล้วก็ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้หรือคุณผู้ฟังฟังรายการอื่นๆนะครับทั้งคลิปเสียงหรือจะเป็นนะคลิปภาพเคลื่อนไหวเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการก็แล้วแต่นะครับนะใต้คลิปจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะติชมนะไม่ว่าจะแนะนำอะไรหรือว่านะอยากจะให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งและที่สำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการวิดีเด็ดรายการนี้แล้วอย่าลืมเลยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มนะยอดวิวแล้วก็นะเป็นเพิ่มยอดวิวเนี่ยแหละนะของทางรายการนี้เองนะแล้วก็ทางสถานีนะครับของRMUTP Live แห่งนี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะอ่ะนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดลำปางครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเนี่ย พัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนบุคลากรทางการศึกษาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่2เพื่อต่อยอดการศึกษาและความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนางสาวตวงรัตน์โล่สุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับหรืออบจ.ลำปางเนี่ยนะมอบหมายให้นายสมพรนาคพิทักษ์ที่ปรึกษานายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่2ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโดยนายบุญส่งศรี กรตินะครับ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะกล่าวรายงานพร้อมด้วยพระครูวิบูลย์ปริยัตยากรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวัดบุญยวาสวิหารนะครับนายปรัชญาโกมณีนะผู้จัดการสาขาภาคเหนือตอนบนสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนายโชติช่วงอนันต์ นะนายโชติช่วงอนันต์ขออภัยนะครับนายโชติช่วงชัยอนันต์นะดาบสมศรีนะครับ นะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัวแก้ววิทยานะครับผู้บริหารและก็คณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 20 แห่งจำนวน 100 คนนะครับร่วมพิธีเปิดนะปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญซึ่งในอนาคตระยะยาวจะเกิดการปฏิวัติภาคอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์นะโดยเทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งอนาคตที่ได้รับความสนใจสูงในขณะนี้เลยนะก็คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างมากในวงการศึกษาธุรกิจและอุตสาหกรรมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับสู่การนำไปปรับใช้ในด้านต่างๆจึงได้จัดโครงการพัฒนาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นระหว่างระยะเวลาการอบรมเนี่ยมี 4 วันด้วยกันนะครับก็คือวันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยนะครับและก็ ยังมี 2 วันก็คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้นะก็คือเดือนหน้านี้เองนะครับเพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนบุคลากรทางการศึกษาในการคิดโจทย์แก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับสามารถนำไปใช้ต่อยอดเพื่อการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้นะและเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางนะในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยีและทักษะแห่งอนาคตเท่าทันการเปลี่ยนแปลงนะมีความพร้อมเข้าสู่สังคมดิจิทัลการอบรมนะครับก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิษณุช้างเนียมและทีมวิทยากรนะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับลำปางนะร่วมถ่ายทอดความรู้ประกอบด้วยความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และความแตกต่างระหว่างเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีหุ่นยนต์แนะนำตัวหุ่นยนต์นะประกอบตัวหุ่นยนต์ Raspberry Pi Pico W นะครับการลงโปรแกรมแนะนำโปรแกรมสำหรับพัฒนาโปรแกรมแบบบล็อกภาษา แบบเขาเรียกว่าโปรแกรม ภาษา Python เนี่ยแหละนะถ้าพูดง่ายๆนะครับแล้วก็การพัฒนาโปรแกรมแบบบล็อกภาษา Python พื้นฐานนะครับเพื่อควบคุมอุปกรณ์เบื้องต้นการพัฒนาโปรแกรมแบบบล็อกภาษา Python นะพื้นฐานเพื่อควบคุมหุ่นยนต์เดินตามเส้นนะแล้วก็ทดสอบการพัฒนาโปรแกรมหุ่นยนต์เดินตามเส้นนะครับนี่คือเรื่องราวนะจากทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางและเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องราวของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับ AI นั่นเองแล้วก็เรื่องราวของการเตรียมความพร้อมนะครับศึกษาแล้วก็เตรียมความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะให้ความสำคัญแก่เด็กเยาวชนนะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะที่สนใจที่จะนะครับเติมความรู้นะในเรื่องราวของ AI นะครับเรื่องราวของสังคมดิจิทัลนะก็จะมีความรู้ที่เป็นเกราะนะเป็นเกราะสำคัญในการที่จะไป นะรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลนะผมดูว่าเป็นเรื่องที่นะครับเป็นเรื่องที่ควรจะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในกลุ่มทุกเพศทุกวัยเลยนะครับทุกเพศทุกวัยเลยนะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของ AI เรื่องราวของปัญญาประดิษฐ์แม้กระทั่งหุ่นยนต์เองนี่แทบจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนเรามากๆนะครับบางทีก็จะอยากจะหลีกหนีซะเหลือเกินนะใช้ไม่รู้จะใช้งานกันอย่างไรแต่บางทีครับถ้ามาถึงสถานการณ์หนึ่งนะที่มันต้องใช้จริงๆแหละนะคือใช้ไม่เป็นก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับจุดนี้เนี่ยแหละที่นะครับก็ต้องดิ้นรนกันใช้นะก็เรียกว่านะดิ้นรนเรียนรู้อย่างเท่าทันแล้วก็ใช้อุปกรณ์นะครับทางด้านของ AI นะเทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยให้ เขาเรียกว่าใช้ให้เป็นนะเพื่อที่จะนะครับ บางทีอยู่รอดในการดำรงชีวิตก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะ เรื่องของ AI เรื่องราวของสังคมดิจิทัลเดี๋ยวนี้นะแทบจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้อย่างเท่าทันนะครับกับทุกเพศทุกวัยกับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ในรายการวิทย์ดีเด็ดตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเรื่องราวของ นะครับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะฮะแล้วก็เพื่อการต่อยอดการศึกษานะแล้วก็เตรียมความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะตรงนี้ไว้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับเรื่องราวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนบุคลากรทางการศึกษาสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์รุ่นที่2เพื่อต่อยอดการศึกษาและความพร้อมสู่สังคมดิจิทัลนะครับเรื่องนี้นะน่าสนใจและนะน่าที่จะส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวนะ เรื่องราวฮือฮาครับคุณผู้ฟังเมื่อนักวิทยาศาสตร์ครับค้นพบโมเลกุลน้ำนะบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยครั้งแรกครับเขาค้นพบกันอย่างไรนะหรือจะมีงานวิจัยอะไรกันต่อนะครับหรือว่าจะศึกษาอะไรกันต่อเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงวิทย์สถานโลก ช่วงวิทยสถานโลก ช่วงนี้วิทยสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เป็นที่น่าฮือฮาครับคุณผู้ฟังช่วงนี้เลยเป็นที่น่าฮือฮาอย่างยิ่งนะเมื่อนักวิทยาศาสตร์ครับค้นพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยครั้งแรกครับคุณผู้ฟังอ้าวมาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะฮือฮากันมากแค่ไหนนะครับนะนักวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกครับพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยเป็นครั้งแรกจากข้อมูลที่ได้จากกล้องโทรทัศน์โซเฟียนะครับบนหอดูดาวบินได้ที่เคยพบโมเลกุลน้ำบนดวงจันทร์มาแล้วอ้าวนะครับฮือฮากันอีกแล้วล่ะนะค้นพบน้ำบนดวงจันทร์คราวนี้มาค้นพบน้ำที่ดาวเคราะห์น้อยนะทีมนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยตะวันตกเฉียงใต้ในเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสนะครับสหรัฐอเมริกานะตีพิมพ์รายงานผลการศึกษาวิจัยพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยเป็นครั้งแรกลงในวารสารวิทยาศาสตร์นะ The Planetary Science นะนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยตะวันตกเฉียงใต้บอกว่าจากข้อมูลที่รวบรวมจากหอดูดาวบินได้เนี่ยนะขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซานะครับร่วมกับศูนย์อวกาศเยอรมนีได้ติดตั้งกล้องโทรทัศน์อินฟราเรดนะที่เรียกว่ากล้องโทรทัศน์โซเฟียนะขึ้นไปกับเครื่องบิน Boeing 747 SP ซึ่งถูกดัดแปลงให้สามารถบินขึ้นไปถึงระดับเพดานบินชั้นบรรยากาศโลกชั้นที่2 สตราโทสเฟียร์นะครับก่อนที่โครงการนี้ได้ยุติไปแล้วได้ตรวจพบโมเลกุลของน้ำบนดาวเคราะห์น้อยไอริสนะครับแล้วก็แมสเซเลียนะซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อย2ดวงในแถบดาวเคราะห์น้อยสำคัญระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวเคราะห์น้อยทั้ง2ดวงนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 213.1 ล้านไมล์โดยประมาณนะครับทางด้านของดร.อานิเซีย อาเรดอนโดนะนักวิจัยนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัย ตะวันตกเฉียงใต้นะแล้วก็ผู้เขียนรายงานการวิจัยในครั้งนี้บอกว่าเหล่านักดาราศาสตร์ได้แรงบันดาลใจในการใช้กล้องโทรทัศน์โซเฟียนะครับในการศึกษาดาวเคราะห์น้อยหลังจากกล้องโทรทัศน์อินฟราเรดนี้พบหลักฐานว่ามีน้ำบนดวงจันทร์ครับซึ่งดร.อาเรดอนโดเนี่ยบอกว่ามีหลักฐานความชุ่มชื้นบนดาวเคราะห์น้อย2ดวงนี้นะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับจากการศึกษานำโดยดร.แม็กกี้แมคอดัมนะครับแม แม็กอดัมนะขออภัยนะครับดรแม็กกี้แม็กอดัมนะครับนักวิจัยนะทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิจัยนะอเมสนะของ NASA นะครับในเมือง Mountain View นะรัฐแคลิฟอร์เนียนะขณะที่ใช้กล้องโทรทัศน์ที่แตกต่างกันแต่นักวิจัยเหล่านี้ไม่มั่นใจนะว่าเป็นน้ำหรือไม่นะครับหรือเป็นโมเลกุลอื่นอย่างเช่นไฮดรอกซิลนะซึ่งทำให้เกิดความชุ่มชื้นบนดาวเคราะห์น้อยที่แห้งแล้งทั้ง2ดวงนี้นะครับซึ่งดร.อาเรนดอนโดเนี่ยบอกว่าจากการสังเกตใหม่ของนะครับของทีมวิจัยเนี่ยนะด้วยกล้องโทรทัศน์โซเฟียเนี่ยพบว่านักวิจัยเหล่านั้นได้เห็นน้ำจริงๆแต่นะครับโมเลกุลเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์น้อย S-Class ซึ่งมีแร่ซิลิเกตนะแร่ซิลิเกตเนี่ยเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับการพบโมเลกุลของน้ำบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยไอริสนะแล้วก็แมสซาเลียเนี่ยดร.อาเรดอนโดก็บอกว่านักวิจัยได้พบน้ำปริมาณเท่ากับขวดน้ำขนาด 12 ออนซ์หรือ 354 มิลลิลิตรนะครับติดอยู่ในดินขนาด 1 ลูกบาศก์เมตรซึ่งเทียบเท่ากับการพบโมเลกุลของน้ำบนดวงจันทร์บริเวณหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่แห่งหนึ่งทางด้านใต้ของดวงจันทร์ในปี 2020 นะครับนะซึ่งดร.อาเรนดอนโดเนี่ยก็บอกว่าเมื่อระบบสุริยะของเราก่อตัวขึ้นความแตกต่างของแร่ธาตุขึ้นอยู่กับระยะห่างจากดวงอาทิตย์เพราะว่าแร่ธาตุที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์จะเย็นได้เร็วกว่าแร่ธาตุที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่านะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะดาวเคราะห์ชั้นในอย่างเช่นโลกและดาวอังคารจึงสร้างขึ้นด้วยหินและดาวเคราะห์น้อยที่อยู่นอกชั้นนอกเลยนะครับอย่างดาวเนปจูนแล้วก็ยูเรนัสเนี่ยหรือดาวมฤตยูนะครับจึงสร้างโดยน้ำแข็งและก๊าซนะการพบโมเลกุลน้ำบนพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยเป็นครั้งแรกทั้งดาวเคราะห์น้อยไอริสแล้วก็แมสเซเลียเนี่ยสามารถช่วยให้นักดาราศาสตร์ติดตามศึกษาประวัติที่มาของดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้ว่าก่อตัวในระยะไกลพอที่จะหลีกหนีความร้อนของดวงอาทิตย์ที่จะไม่ทำให้น้ำเดือดนั่นเองนะครับก็เป็น ที่ฮือฮาอย่างยิ่งนะแม้กระทั่งดาวเคราะห์น้อยเองก็ นะครับมีเรื่องราวของการค้นพบโมเลกุลน้ำนะ ซึ่งคนนี้ ก็ไม่แน่นะครับบางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตเข้าไปอยู่ในดาวเคราะห์น้อยหรือไม่นะคงต้องติดตามนะครับศึกษาวิจัยกันต่อไปก็ไม่แน่นะครับว่าดาวเคราะห์น้อยนะนักวิจัยนักดาราศาสตร์ที่ไปศึกษาดูดาวเคราะห์น้อยนะบางทีอาจจะไม่ได้ค้นพบเพียงแค่โมเลกุลน้ำอาจจะไปค้นพบอย่างอื่นด้วยก็ไม่แน่นะครับนะเรื่องราวของการวิจัยนี้ก็ยังคงที่จะนะดำเนินกันต่อไปตรงนี้นะครับหรืออาจจะไปดำเนินต่อที่ดาวเคราะห์น้อยอื่นๆก็ไม่แน่นะครับก็นี้ต้องติดตามกันต่อไปนะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกที่ได้นำมาฝากกันในช่วงนี้ครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตาม รับฟังรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือ RMUTP Live แห่งนี้นะครับได้ไม่ยากเย็นเลยนะเพียงแค่เข้ามาที่ YouTube นะครับของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหลากหลายคลิปนะหลากหลายรายการเลยมีทั้งรายการที่นะติดตามรับฟังกันได้เหมือนรายการวิดีเด็ดแบบนี้หรือว่าหลายรายการณปัจจุบันขณะนี้ก็จะได้เห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบรายการไหนนะครับตอนไหนก็สามารถเลือก ดูคลิปนั้นๆได้เลยนะครับนะช้อปปิ้งคลิปกันได้เลยนะก็เลือกสรรเลยนะว่าชอบคลิปรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับปกคลิปสวยงามน่าติดตามเข้าไปนะรับชมรับฟังกันนะครับ อย่างที่บอกครับชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆได้เลยคลิกเข้าไปแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วเราก็นะย้ำกันตลอดเลยเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้ฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ทุกตอนนะกับรายการวิดีเด็ดนะครับฝากไว้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด